นี่พระพุทธเจ้าท่านเป็นพระพุทธเจ้าท่านยังถูกด่าถูกว่าถูกกลั่นแกล้ง ก็เราไม่ใช่พระพุทธเจ้าเราก็ระงับใจ สร้างจิตเมตตาในบุคคลทั้งหลายเช่นเดียวกับที่พระพุทธเจ้าทรงกระทำเขาจะว่ายังไงก็ช่าง เขาจะด่าก็ช่างมันเป็นเรื่องของเขาเราทำใจให้สบายเช่นเดียวกับพระนางสามาวดีกับหญิง500ที่นางมาคันธียากลั่นแกล้งโดยประการทั้งปวง แม้แต่ยุให้พระเจ้าอุเทนบรมกษัตริย์ ต้องเป็นพระราชสวามีจะยิงธนูฆ่าให้ตาย พระนางสามาวดีก็สั่งกับหญิงทั้งหลายว่าเธอทั้งหลายจงอย่าโกรธในพระราชา อย่าโกรธในพระนางมาคันธียาจงแผ่เมตตาไปในบุคคลทั้งสอง นี่ทำใจอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ให้อภัยในความผิดของเขาใจของเราจะสบาย เราก็สามารถจะพิฆาตเข่นฆ่าความโหดร้ายของจิตเสียได้ เพราะในฐานะที่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตรค่อยๆทำไปทีละน้อยละน้อย ทำทีเดียวมันไม่หมดแต่ว่าทำบ่อยๆอารมณ์จิตมันจะชินในที่สุดความโกรธก็จะสลายตัวไป ถ้าว่าเราจะเป็นพระโสดาบันมันยังสลายไม่ได้หมดมันก็จะระงับเขาไว้ไม่ฆ่าเขาไม่ด่าตอบเขาไม่ตีตอบเขา คิดว่าเรื่องเขาอยากจะสร้างความชั่วปล่อยเขาชั่วไปแต่ตัวคนเดียว ความโกรธมันยังมีอยู่แต่ยับยั้งความโกรธไว้ในขอบเขตมันก็เอาเสือมาขังกรงเขาไว้ นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายถ้าอารมณ์ใจอย่างนี้มันแทรกเข้ามาแล้วก็ใช้วิธีพิจารณาด้วยอำนาจเมตตาบารมีหรือพรหมวิหารสี่เข้าประหาร เราฝืนใจสักนิด บ่อยๆเข้ามันก็จะสบาย เหมือนกับเราเรียนหนังสือเรียนใหม่ๆเราทำอะไรไม่ได้ทุกตัว หนังสือหนึ่งตัวเราก็คิดไม่ออก เราก็ทำไม่ได้ แต่ถ้าว่าเราอาศัยกำลังใจ ค่อยๆเพียรไปทีละน้อยละน้อยไม่ช้าก็เกิดอาการชิน ต่อไปจะเขียนหนังสือเรื่องราวเป็นประการใดยังไงเราก็ไม่ต้องนึกถึงตัวสะกดตัวการัน และตัวพื้นฐานที่ส่งไว้เราเขียนได้ตามอัธยาศัยเพื่อการคล่อง ข้อนี้มีอุปมาชั้นใดการฝืนอารมณ์ใจที่เป็นฝ่ายอกุศลก็เหมือนกัน นี่ถ้าอารมณ์อย่างนี้นั้นมันไม่มี มันมีอารมณ์เกิดขึ้นมาอีกประเภทหนึ่ง นั่นก็คือ ความเชื่อ ความเชื่อมันเกิดขึ้นแล้วตอนนี้ ใครพูดอะไรก็เชื่อไปหมด แต่ความเชื่อในความจริงเป็นของดีแต่ว่าเชื่อพลาดท่ามันก็ไม่ดีเหมือนกัน เธอเชื่ออย่างไม่มีเหตุไม่มีผล ถ้าความเชื่อในจิตใจของตนมันเกิดขึ้นเราก็เลือกหาความเชื่อที่เหมาะสมตามที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำคือว่าน้อมก็ไปเชื่อในพระพุทธน้อมเข้าไปเชื่อในพระธรรมน้อมไปเชื่อในพระสงฆ์ ตามคำแนะนำของพระพุทธเจ้า นึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระสงฆ์เป็นอารมณ์ ว่าสรณาคมทั้งสามรายการนี้เป็นที่พึ่งให้เรามีความสุขได้ในทั้งในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพ แม้แต่การตายไม่ได้ในชาตินี้แต่ว่าการตายชาติหน้าได้ ถ้าเราถึงพระรัตนตรัยทั้งสามรายการเราจะเป็นคนมีความสุขไม่เชื่อตอนนี้ยึดอารมณ์ ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นปกติ แล้วก็เชื่อในทางการบริจาคว่าการบริจาคทรัพย์เป็นการสร้างมิตรไม่ใช่สร้างศัตรู แล้วก็เป็นการทำลายศัตรูไปในตัวเสร็จ เราให้บ่อยๆใจของคนร้ายก็อ่อนลงได้เหมือนกัน อย่างสุนัขตัวดุๆวิ่งไปมันไล่จะกัด แต่ว่าทุกวันที่เราไปก็นำอาหารที่มันชอบใจคือก้อนเนื้อทำให้มันสุกให้มันหอม โยนให้กินทุกวัน ไม่ช้าสุนัขตัวร้ายนั้นก็จะกลายเป็นมิตรเดิมทีมันเป็นศัตรู นี่การให้แบบนี้องค์สมเด็จพระบรมครูบอกว่าเหมาะสมกับคนที่มีความเชื่อง่าย คือให้ทานแทนเชื่ออย่างอื่น แต่ว่าการให้ทานก็ควรจะเลือกให้ถ้าเป็นคนธรรมดาให้ได้ทุกอย่างเป็นสัตว์ให้ได้ทุกอย่าง ถ้าเป็นนักบวชต้องเลือกให้ พระนักบวชคนใดที่ไม่เคารพในพระธรรมวินัยจงอย่าให้แต่คืนให้เป็นการช่วยกันทำลายความดีของพระพุทธศาสนา ถ้าว่านักบวชท่านใด ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยปฏิบัติตามพระธรรมวินัยอันนี้ให้ได้แบบสบายเพราะเป็นเนื้อนาบุญพิเศษ ถ้าเป็นพระอริยเจ้าด้วยแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วสนับสนุนเต็มที่ถือว่ามีอานิสงส์มาก และนอกจากการให้แล้วเราก็มาพิจารณาถึงศีลว่าผลของศีลนี่เป็นเหตุทำความสุขมาให้ ตามที่กล่าวมาแล้วในตอนต้นก็ตั้งใจรักษาศีลด้วยดี ไปอีกทีหนึ่งก็เชื่อว่าเทวดานี่มีความสุข ความจริงเทวดานี่ไปจากมนุษย์ ตายจากคนแล้วเป็นเทวดา มีวิมานเป็นทิพย์มีร่างกายเป็นทิพย์มีบริวารเป็นทิพย์มีทรัพย์สินเป็นทิพย์ มีความสุขทุกอย่างเทวดาไม่แก่เทวดาไม่ป่วยเทวดา ไม่มีทุกขเวทนาใดๆเทวดาไม่มีความหิวไม่มีความหนาวไม่มีความร้อน เทวดาไม่ต้องใช้รถใช้เรือไม่ต้องใช้เครื่องบินจะไปไหนนึกขึ้นมาเมื่อไรก็ไปได้ นี่คนที่เป็นเทวดาเขาทำกันได้ยังไงจึงได้เป็นเทวดา เขาก็ทำแบบนี้ คือมีกฎที่จะทำให้บุคคลเป็นเทวดามีอยู่สองประการ นั่นก็คือหิริความละอายต่อความชั่ว สองโอตตัปปะเกรงกลัวผลของความชั่วจะให้ผลเป็นทุกข์ นี่ถ้าหากว่าเราปฏิบัติตามแนวนี้ได้ ทำใจให้สบายถืออนุสติทั้งหกอย่างคือพุทธานุสตินึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์แล้วเชื่อพระพุทธเจ้า ธรรมานุสตินึกถึงคุณของพระธรรมเป็นอารมณ์เชื่อพระธรรม สังฆานุสตินึกถึงคุณพระสงฆ์เป็นอารมณ์เชื่อพระสงฆ์พระสงฆ์ในที่นี้ต้องเป็นพระสงฆ์ดี พระสงฆ์ที่ไม่เกาะติดอยู่ในโลกธรรม พระสงฆ์ที่เกาะติดอยู่ในโลกธรรมอย่าไปเชื่อท่านเลยตัวท่านเองท่านยังละไม่ได้ท่านจะเปลื้องความทุกข์เราได้ยังไง เราเชื่อในผลทางการให้ว่าเป็นการสร้างมิตรทำจิตกายวาจาใจของเราให้เป็นสุข เชื่อในผลของศีลศีลจะสร้างความสุขให้แก่เราทั้งในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพ เชื่อในความดีที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดา คือลิหิลิละโอตตปะอายบาปอายชั่วซะทั้งหมดมาอายแล้วมันก็ไม่ทำกลัวบาปกลัวชั่วซะทั้งหมดกลัวแล้วมันก็ไม่ทำเราไม่ทำทั้งในที่ลับและในที่แจ้งเพราะเรามีทั้งอายและทั้งกลัวไม่ใช่อายคนกลัวคนเราอายชั่วกลัวชั่ว เพียงเท่านี้แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทก็จะเป็นการสนับสนุนความดีคือความเชื่อในจิตของท่าน ที่ท่านเป็นคนเชื่อง่ายนี่มีประโยชน์มากองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวว่าบุคคลประเภทนี้เป็นพระโสดาบันได้แบบง่ายดาย เพราะมีใจอ่อนโยนมีใจไม่ฝ่าฝืนแนะนำและปฏิบัติได้ง่าย นี่วิธีที่เราจะสนับสนุนความเชื่อของเรามีแต่ว่าห้ามความเชื่อประเภทอื่นเข้าไว้ ถือว่าความเชื่อประเภทอื่นไม่เป็นประโยชน์มีแต่โทษสร้างความทุกข์ให้เกิดในปัจจุบันและสัมปรายภพ นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท อารมณ์ที่เราจะเข้าถึงพระโสดาบันที่ว่ายากมันก็มีอารมณ์ประเภทนี้เข้ามายุ่งอยู่กับใจ ถ้าอารมณ์ประเภทไหนมันเข้ามายุ่งกับใจหาทางตัดตามที่กล่าวมาแล้วนี้ให้พบ แล้วค่อยๆตัดค่อยๆทำไปทีละเล็กละน้อยมันจะมีอาการเคยชิน ในระยะแรกๆมันก็ยังมีอารมณ์ขวางอยู่บ้างเป็นของธรรมดาเพราะจิตใจของเราชินแต่อารมณ์ที่แล้วมา คือมันคบกันมาก่อนคืออารมณ์ของด้านอกุศล เมื่อเราจะกลับจิตใจของตนมาสู่ในส่วนของกุศลมันก็ฝ่าฝืนกันบ้างนี่เป็นของธรรมดา หากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนหนาวทำบ่อยๆคิดบ่อยๆฝึกบ่อยๆให้มีอาการเคยชิน ต่อไปเมื่ออาการเคยชินปรากฏขึ้นแล้วก็ปรากฏว่าเราไม่ต้องฝืนใจความเชื่อในคุณพระรัตนตรัยเชื่อในผลของทานเพื่อเชื่อในผลของศีลเพื่อในผลของเทวดา ก็จะเป็นของประจำใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าเชื่อแล้วเราก็ปฏิบัติตามคนที่เชื่อจริงๆนะเขาปฏิบัติตามไม่ใช่เชื่อแต่ใจปากว่าเชื่อแต่ใจยังฝืนอันนี้ใช้ไม่ได้ไม่ถือว่าเป็นการเชื่อ ถ้าเชื่อจริงยอมรับนับถือจริงก็ชื่อว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงปฏิบัติตามทุกอย่าง เท่านี้ผลมันก็จะตัดเข้าไปสู่ความดีอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เวลานี้สัญญาณบอกหมดเวลา30 นาทีปรากฏแล้ว
ขอลาก่อนสำหรับวันนี้ต่อไปฟังใหม่ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและลูกหลานที่รักสวัสดี